สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้อง คิดถึงบางทัน ก็เลยกลับมากับคอนเทนต์บางทันจ้า
ใช่แล้ว
นะครับผม
แต่ว่ามันจะเป็นเพลงของ
น้องจองกุ๊กนะครับผมก็คือเป็นผลงานที่น้องปล่อยออกมานะครับผม
นะ ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราก็จะมาทำทั้งหมด 2 เพลงด้วยกันนะครับผม
รวบไปเลย
รวบไปเลยกับ Hate You
ใช่
และ Standing Next to You เป็น Usher Remix นะครับ
ใช่แล้วจ้า
ผม แต่เดี๋ยวเราจะไปทำ Hate You ก่อนนะครับผมเพราะว่าปล่อยมาก่อนเนาะ
ใช่แล้วจ้ะ
นะครับผมไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
แล้วก็ฝาก Membership WatchWhy ทั้ง 2 รูปแบบด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
จ้า
แล้วยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
ครับผม
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ดูกันเลย Hate You จ้า
เป็นเพลงที่ฉันชอบมากเลยอยากรู้ว่าทำเป็น MV
I wish you went behind my back and told me lies, stuff like that. I wish you kissed someone I know and did the unforgivable. Maybe hating you's the only way it doesn't hurt. So I'm gonna hate you, I'm gonna hate you, paint you like the villain that you never were. I'm gonna blame you for things that you don't do. Hating you's the only way it doesn't hurt. We weren't perfect,
หม่นมากครับ
but we came close until I put all of our pain under the microscope. And I still can face it. I'm still in love for what it's worth. Maybe hating you's the only way it doesn't hurt. So I'm gonna hate you, I'm gonna hate you, paint you like the villain that you never were. I'm gonna blame you for things that you don't do. Hating you's the only way it Doesn't hurt.
มีบอม ว้าว
It's not the truth. It's not the cure. Hating you's the only way it doesn't hurt.
โอ้โห
จริง Hate You ว้าว
แล้วแบบ
ดีจังเลย
โอ้ย
จบ
จบแล้วกับ Hate You นะคะผม
จริง
จริงๆก็คือเป็นเพลงที่เราเคยฟังอยู่แล้วเพราะว่าเพลงในอัลบั้ม
ใช่อัลบั้มของ
ถูกไหมแต่ว่าอันนี้เพิ่งเคยดูครั้งแรกทุกคน
เออเหมือนกันอันนี้คือแบบตอนที่ฟังเพลงมาก่อนนะแล้วก็รู้ความหมายประมาณนึงก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงเศร้าแหละแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะถ่ายทอดออกมายังไง อันนี้ก็คือน้อง
emo เนาะ
emo มากแบบเขาเรียกว่าอะไรอินกับความรู้สึกแบบถ่ายทอดออกมาได้แบบดีมากตาเศร้ามากเลยอ่ะแบบเออน่าแบบเศร้ามาก
ใช่ เนอะ
เออคิดถึงนะเห็นแล้วแบบคิดถึง
จริงแล้วแบบว่าพอแบบว่าแบบพอเล่นเล่นกับความแบบเป็นภาพขาวดำในตอนแรกๆอะไรเงี้ย
ก็ยิ่งรู้สึกหม่นนะ
ใช่แล้วด้วยจังหวะดนตรีอะไรเงี้ยมันช้าๆแล้วก็มีเสียงเครื่องดนตรีแบบแล้วก็ใช้เสียงแบบ
อืม
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ได้เพื่อน <laughs> ดี
ดีอ่ะเออเป็นเพลงที่
ใช่
เพราะแล้วรู้สึกว่าโหยเนาะประทับใจอ่ะ
ประทับใจประทับใจเป็นอีกหนึ่งเพลงเศร้าที่แบบเออถ่ายทอดออกมาได้
เนอะ
ดีน้องมีความอินมากเลย
จริง
นะชอบชอบต่อไปอีกเพลงหนึ่งก็ฉีกไปเลยอะ
อีกเพลงหนึ่งดีกว่า
เออ
ฉันตั้งตารอเพลงนี้มากเพราะฉันชอบ
อีกเพลงหนึ่งนะคะ
พี่ Usher มาก
เออ
ใช่
ในดวงใจของฉันเลย
Standing Next to You
Next to You ในแต่ละเจน
นะมารวมกันจะเป็นยังไง ว้าวตอนนี้น้องไปตัดผมสั้นนิดนึงนะ
ใช่เท่มากหล่อมาก
ดีมาก
Let me slow. I push up on this funk and give me miracles.
โอ้
Make you know how we left the right is something we control. You alright? You know that all night long we rock to this, screaming out testify this love is all night long we rock to this, screaming out testify.
เอ อ เออ
เออ
Mini heart
เท่มาก อินเตอร์สุดแบบ
โอ้ยอยากรู้เลยว่า Usher จะมายังไง
ปังมากจองกุก
เซ็กซี่เท่น่ารักหล่อ
สุด
ครบ
ครบจบในหนึ่ง ว้าว ว้าว
เสียง Usher อะ ฟังตั้งแต่เด็ก
Universe approves when you and I dance. So elegant in heaven, sent these vibes, yeah. It's where
เขาไม่แก่เลยว่ะ Usher อะ
เออ
เฮ้ยเท่มาก
โอ้แล้วเขาเข้ากันมากเลยอ่ะ
จริง
ใช่เพราะ Usher เขาแบบ R&B อ่ะ
เป็นตัวพ่อตัวลูกนะ
จริงแต่ว่าตัวลูก
เสียงเท่มาก
Usher เขาเสียงสูง
ใช่ใช่
ตายแล้วเมื่อกี้ได้ฝัน
ว้าว
Standing next to you.
อู้
Right here, standing next to you. Standing right here.
<laughs>
I ain't going nowhere.
ว้าว
โอ้
โอ้โหโคตรดีอ่ะ
ว้าว
โอ้
<laughs> ควงสร้อย ว้าว
โอ้ยพี่กับเขา
โอ้ ย
Usher
เท่มาก อู้
โอ้ย
Usher มันไม่แก่จริงว่ะเหมือนเดิม
ว้าว
โอ้
โอ้ย
ย
ดีมากดีมาก
โอ้ย เลิศอ่ะโอ้
Standing Next to You เป็น performance video
ยจะร้องไห้เขาชอบมาก
เลิศ
เลิศอ่ะ
ปังมากปังมากน่ารักมากเลยตัวนี้
ปุ๊กปิ๊กว่าเขาเอ้ยจ
เออ
<laughs> จบแล้ว
บไปแล้ ว โหว้าวซ่ามากคือตั้งแต่ที่เราดู MV อ่ะเป็นเพลงที่แบบกลิ่นอายความ R&B กลิ่นอาย
ใช
เป็นส่ไตล์ที่แบบว่าเหมือนจองกุกอยากจะนำเสนอให้เราได้เห็นอ่ะซึ่งแบบรู้สึกประทับใจมากตั้งแต่
100%
MV แล้วนะแล้วพอเนี้ยคือตอนแรกที่แบบว่าดูว่าจะแบบมา feat กับ
แอ
อาเชอ
Usher อ่ะ
เชอร์
ร์
โอ้โห
ใจจะขาดบอกเลยเพราะว่านี่เป็นแฟน Usher มาแบบ
เนาะ
ทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่ทุกคนคือเขาว่าเป็นหนึ่งใน
อืม
R&B ที่โด่งดังในยุคที่เรากำลังเติบโตวัยรุ่น
ที่เราเป็นแบบ อยู่
อ่ะนั่นถือว่าแบบเป็นคนละ
แล้วน้องๆอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ
gen เนาะ
ใช่เป็นคนละ gen เลยถ้าเกิดสมัยนั้นก็คือแบบเพลงดังๆทั้งนั้นน่ะเนาะ
โอ้แต่ว่าลงตัวมาก อืม
แบบเยอะมากอาเชอร์อ่ะแบบต้องมีสักเพลงที่แบบ
อืม
ทุกคนน่าจะเคยฟังอ่ะเออ
เคยฟังอ่ะ
อืม
ใช่นี่คือรู้มาว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักร้องที่น้องแบบ
ปลื้ม
เอออยากจะมาทำงานด้วยแบบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาแบบ
ด้วยความแนว
ใช
สไต
R&B
ล์
่
สไตล์ที่เขาแบบ
เพลง
จริงๆเพราะว่า
ชอบ
Usher ก็แบบเนี่ยเห็นโอ้โหเขาไม่แก่เลยว่ะเขายังแบบเสียงเหมือนเดิมเสียงแบบ
เออ
เสียงดีเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมมาก
บอกแล้วตัวพ่อกับตัวลูกมาเจอกัน
ใช่ตัวพ่อกับตัวลูกตัว dad กับตัว son มาก
แต่เคมีเขาเข้ากันมากเลยอ่ะเรา
เออ ใช
เออเคมีเข้ากันจริง
รู้สึก่ว่า
ลื่นไหลมากทั้งแบบการร้องการ performance ในการแบบ
เนาะ โทนเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ขยับตัวขยับร่างกายนึกออกไหมแบบเฮ้ยเข้ากันมากเลยอ่ะพอรู้แบบเขาเป็นคนละ
อืม
gen กันแล้วมารวมกันได้แบบขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยปังมากอ่ะ
จริง
จริงทุกคนชอบมากเลยซึ่งแบบเพลงเนี้ยมันสนุกสนานอะในความคิดเรานะ
ใช่
คือแบบมันเลยฉีกแนวจาก Hate You ตะกี้มาก
เปิดสิ้นปีได้อยู่เนาะแบบ
เออ ใช
เออได
มันแบ่บ
้
มันเป็นแบบปาร์ตี้แบบว่า
ฉันเห็นเออเออเออใช่ใช่
ได้เลย
จังหวะที่แบบว่าไปปาร์ตี้เลยแบบมีเพลงอะไรอย่าง
เนี่ย
เปิดใน
เงี้ย
เออ
แบบ festival อะไรอย่างเงี้ยได้เลยจริงทุกคน
เนาะดีอ่ะ ไม่ต้อง mix เลยอ่ะเพราะอยู่แล้ว
จริง
เวอร์ชันนี้ก็คือเพราะมาก
อืม
ใช่ใช่
เสียงอาเชอร์ก็คือวู้
เออเนาะ รู้สึกดีใจอย่างน้อยก็แบบว่า เขามียังมีอะไรให้เราดูอ่ะ
ดูอยู่ใช
ใช่ให้แบบ
ใช
่
อ่ย่างน้อยๆดูก็หายคิดถึงหรือถ้ายังแบบไม่หายคิดถึงก็วนๆดูต่อไป
มาดู react
ใช่
เรื่อยๆใช
ช่องเราก็เยอะแยะเหมือนกัน
เพราะว่าจริ่งๆแล้วทุกคน คอนเทนต์อะเยอะมากของบางทันที่เขาเตรียมไว้ให้พวก
เยอะมาก
เราคิดว่าน่าจะแบบไม่ปล่อยให้อาร์
เราทุกคน
ไม่เหงา
มี่อ้างว้างแน่นอนเราว่าทุกคนเขาเตรียมตัวมา
ใช่
ไว้แล้วแหละเออ
อย่างดีในทุกๆครั้งที่แบบผ่านมาเนาะแล้วแบบเออนี่ก็
จริง ใช่
เนี่ยปีหน้าแป๊บเดียวสองปีหน้าก็2024แล้วปะ
ตั้งตารอ ใช่แป๊บเดียว
เดี๋ยว พี่จินออกมาแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆทุก่คนใกล้แล้วแบบ
ใช เพราะฉะนั้นนะทุกคน
แป๊บเดียวจริง
เรารู้สึกว่าอาร์มี่
ๆไม่เหงา
ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอน
อืม
พวกเราและพวกเราก็ไม่เหงาด้วย
เราก็
ใช
นึกออกไหม
ไม่เหงา
่
ใช่พวกเราก็คือแบบว่าเดี๋ยวก็รอกลับมา
เพราะว่าแป๊บเดียวเท่านั้น
เออ
2025 กลับมาอย่างยิ่งใหญ่
อย่างยิ่งใหญ่นี่เชื่อว่าแตก
ใช่ จริง
โลกแตก
จริง
น่าจะต้องมีอะไรเตรียม
แน่นอน ใช่เอาไว้แล้วแหละ
เอาไว้แหละเออจริงทุกคน
เนาะ
แผนการคงยาวไปแล้วอะ
ใช
เนาะชอ่บอะชอบแบบว่า ตอนที่วิดีโอคอลกันอะไรเงี้ยก่อนที่จะเข้าอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารักมากๆเราก็ได้ดูเหมือนกัน
เนาะความสัมพันธ์
แน่นแฟนมากๆเลยแล้วเขาไม่ทิ้งให้อามี่เหงาหรอก
ใช่อย่างพี่ก้าทุกคนตอนที่เข้ากรมอะหายไปเลยหายแบบพี่ก้าจะไม่มีรูปอะไรมาให้เราดูบ้างหรออะไรแบบเนี้ยหายไปเลยจริงจนแบบมารับเตรียมแบบรับน้องๆเข้ากรมได้เห็นแล้วคือแบบคิดถึงมากอะไรเงี้ยคิดถึงทุกคนแล้วก็แบบเขาถ่ายรูปด้วยกันแบบ7คนนะเห็นแล้วอีโมเหมือนกันนะแบบทุกคนไม่เป็นไรนะเฝ้ารอคอย2025ไปด้วยกันจ้ะ
ใช่ครับผม
แข็งแกร่งเราจะอยู่กับทุกคน
ใช่
ใช่ถ้าเกิดว่าทุกคนเหงาก็กลับมาดูเปิด playlist บางทันในช่อง WatchWhy Channel นะครับผมคอนเทนต์เยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ส่วนรันเราก็ยังไม่ทอดทิ้งไปเดี๋ยวเรากลับมาอีกแน่นอนนะ
ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเรารอ 2025 ไปด้วยกันครับผม
เย้โอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย